สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาดูว่าอันดับความต้องการซื้อต้องการขายของตลาดนะครับ ไม่ใช่แค่มโนนะครับ นี่คือหลักการปริมาณแรงซื้อจริงๆมาจากตรงไหนนะครับ นี่คือโบรก OKEx นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูอันดับต้นๆ แต่เราต้องเอาอนุญาตที่เป็นกระแสนะครับ เหรียญที่เป็นกระแส กระแสในที่นี้ไม่ใช่กระแสในทางร้ายหรือทางดีกล้าคนตายหรือกระแสลุงพลอันผมไม่รู้ แต่เพียงแค่ว่ามาดูว่างดตรงนี้ความต้องการของตลาดในของกระดานนั้นๆ อนาคตมันอาจจะเข้า Binance สมมุติ มันอาจจะเป็นอันดับ 1 2 3 Bitcoin Ethereum Dogecoin babydoge ก็ได้ หรือเหรียญที่แน่นอนมันมีแล้วก็ได้ 1-5 แต่อาจจะมีเหรียญมีไหนที่อาจจะมาแทนชิบะหรือ Dogecoin ก็ได้ในระหว่างขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละวันก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่มโนนะครับ หรือไม่ใช่แค่กาวแค่การคาดเดานะครับ แต่มันเป็นของจริงนะครับที่ตรวจจับและจับต้องได้ว่ามันมีความต้องการของตลาด 1 2 3 นะครับ อันดับ 4 ก็คือชิบะ ดังนั้นแล้วก็ธรรมดาราคาขึ้นลงอันดับ 7 ก็ Dogecoin นะครับ นี่คือของในกระดาน OKEx นั่นหมายความว่าความต้องการของโลกนะครับ ไม่ใช่ของเล่นนะครับ ผมก็ฝากให้คิดนะครับ โอเค วันหนึ่งชิบะจะขึ้นมาแทนหรือ Dogecoin จะขึ้นมาแทน ก็ไม่เป็นไรครับ แต่วันนั้นถ้าเกิดยังมีความต้องการอยู่ ราคาทุกตัวมันก็ขยับได้เหมือนกันนะครับ babydoge ศูนย์อาจายหนึ่งตัวชิบะอาจายหนึ่งตัวชิบะศูนย์หายหนึ่งตัวครับ babydoge หายหนึ่งตัว ตอนนี้ babydoge น่าจะมีกำไรที่ส่วนต่างที่ขึ้นกว่า เพราะมีความต้องการมากกว่าของคนวัดถึงปริมาณความต้องการ s ที่ถืออยู่ และก็การติดตามตะวงทวิตเตอร์นั่นหมายความว่ามีคนต้องการ แค่เขาติดตามยังไม่ได้ซื้อ แสดงว่าก็มีโอกาสที่จะกลับมาซื้อ หรือซื้อแล้วซื้ออีกได้ ดอยแล้วดอยอีกก็ซื้อได้อีกนะครับผมก็ฝากให้คิดนะครับว่าวิธีการเราเรียนรู้หาข้อมูลต่างๆ ที่มาประกอบการตัดสินใจในลงทุนนะครับไม่ใช่แค่เพราะเขาว่าช่องนู้นว่าเพราะช่องนู้นว่าช่องนี้ว่าสุดท้ายเขาทำได้แค่ตรงนี้สุดท้ายใครมาทำคลิปลุงพลตอนนี้มีไหมครับคลิปลุงพลไม่มีใครทำแล้วนะครับเพราะว่าสื่อต่างๆนะครับก็ได้มีรายได้เข้าไปแล้วนะครับผมก็ไปทำคลิปอื่นนะครับนี่คือยกตัวอย่างให้คุณฟังก็เหมือนกันการที่ติดตามผม ผมก็ไม่ได้อยู่กับตัวใดตัวหนึ่งไปตลอดชีวิตนะครับผมก็ทำช่องผมก็ต้องทำไปเรื่อยๆแต่ช่องนี้ก็คือต้องมีจรรยาผมอยากมีจรรยาบรรณและก็ไม่อยากเอาเหรียญที่อะไรที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายมาโฟกัส แต่ตอนนี้ผมทำด้วย ไม่ใช่ว่าผมไม่ลงทุนแล้วผมเอามาขายฝันนะครับผมผิดพลาดคุณผิดพลาด ถ้าผมเจ๊งคุณก็เจ๊งแต่ผมไม่อยากให้คุณเจ๊งเพราะผมเจ๊งผมยอมรับของตัวผมเองได้ เจ๊งในที่นี้เราเอาเงินที่ส่วนที่จะเสียได้เราไปลงทุน ไม่ใช่จะมา all in ตลอดชีวิตคำว่า all in ในที่นี้ all in จากเงินก้อนแรกคุณซื้อไป 100,000 บาท ตัวอื่นติดดอยอยู่ แต่คุณมีอีกก้อน100,000คุณมา all in ตัวนี้คุณก็พูดได้ all in คำว่า all in ไม่ใช่ all in สุดชีวิตขายบ้านขายรถขายสวนมาใส่ตัวนี้ มันไม่ใช่นะครับ คุณต้องไปเปลี่ยนความคิดและ mindset นะครับ ฝากให้คิดครับผมคลิปนี้สั้นๆครับ